เราน่าจะถอดบทเรียนตรงนี้และนำไปใช้สมควรทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะ ไป สรุปในช่วงท้าย
วิอาสำคัญนะครับสาเหตุการเกิดครับ จะอยู่ในเรื่องของ 165 ครั้งต่อเดือน ผู้บาดเจ็บเฉลี่ย 159 ครั้ง แล้วก็มีผู้เสียชีวิตมีการเกิดอุบัติเหตุจำนวนครั้งถึง 5,000 กว่าราย แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ 585 ตั้งเป้าประเด็นในส่วนของยานพาหนะนะครับ จะพุ่งตรงไป
จังหวัดนำร่องในเรื่องของประเด็น นำมา
นโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดในปีนี้นอกจากในการตรวจในส่วนของแอลกอฮอล์เป็นศูนย์แล้วนั้น
นะครับ ทุกหน่วยถ้ามีลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยก็เราก็จะเป็น เสียเวลาในที่ประชุม
ไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุทางน้ำที่เกิดขึ้นนะครับได้มีการสั่งการไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง 20 ชั่วโมงนะครับในส่วนของด้านประชารัฐในปีนี้เป็นมาตรการพิเศษที่ทางรัฐบาลได้เพิ่ม
ที่ไม่เป็นอันตรายกับรถเนี่ยก็ควรจะ ลองพิจารณาดูว่าเราถอดบทเรียน
ว่า GPS จะจับได้ในความเร็วที่ไม่เกิน 90 กิโลเมตรที่เป็นสิ่งที่กฎหมายทางระเบียบของขนส่ง
การสาธารณะก็ดีเรื่องของการไม่สวมหมวกนิรภัยอย่างเงี้ยเราจะทำไงในส่วนของที่รับผิดชอบนะครับผมอยากจะให้
นะคะก็คือได้หารือกับทางบริษัทประกันภัยแล้วนะคะคือถ้าเกิดว่าเราจะทำเฉพาะช่วงเนี้ยค่ะมันทำไม่ได้
ต่างจังหวัด 8 รายและเป็นต่างด้าว 1 รายนะคะเสียชีวิตในวันเกิดเหตุเลย 18 ราย
โดยประสานไปกับแขวงการทางนะคะว่าในช่วงที่